สวัสดีค่ะ ชื่อกุ๊กไก่ฐิตาลีนธรโยธินนะคะ รู้สึกว่าจมูกตัวเองคือแบบแบนมาก เวลาแต่งหน้าคือต้องไฮไลท์ดังเยอะมาก contour หน้าเยอะมากๆ ปรึกษาคุณหมอเสร็จนะคะ ก็มีทำจมูก แล้วก็มีโครงหน้าโหนกแก้มกราม แล้วก็คาง ดูดไขมันกรอบหน้านะคะ แล้วก็ตัดไขมันกระพุ้งแก้มนำกระดูกมาเสริมตรงร่องแก้ม เพื่อให้ร่องแก้มดูตื้นขึ้นนะคะ อยากจะแนะนำนะคะสำหรับใครที่สนใจมาทำศัลยกรรมที่เกาหลีนะคะ ปรึกษาผ่านเอเจนซี่ Beauty Surgery รู้สึกว่าสะดวกมาก ๆ ข้อมูลครบ แล้วก็ตอบไลน์เร็วมาก ๆ นะคะ เราสามารถพึ่งพารู้สึกว่า trust ได้ fight กับคุณหมอ เพื่อที่จะให้เราได้สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เรา brief นะคะ แล้วก็ลงมาดูแลด้วยตัวเองทุกขั้นตอนนะคะ ถือว่าใส่ใจกับคนที่จะมาทำมาก ๆ เลยค่ะ